ครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะ อ่าพอกันตั้งแต่เช้านะครับ เจอกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะครับ เพราะว่า อ่าวันสองวันนี้ฝนก็ตกลงมาใช้ได้อยู่ครับ ก็ถือว่า พอได้น้ำได้ท่าอยู่เนาะ อ่า ฝนตกติดกันมือสองมือหรือครับ อ่าก็นาทีพ่อได้น้ำครับนี่ก็ยังไม่ทันได้ขึ้นไปเบิ้งนะครับมื้อนี้ก็มาเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งขึ้นไปเบิ้งน้ำเป็นได อ่าเพิ่นสิเข้าทาบ่นะครับ อ่าจะได้ คันถอกคันแท้นะครับเขื่อนนาเป็นยังไงครับมีน้ำ อ่าขาดเขิดอิหยังบ่เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งเนาะมื้อนี้ อ่ามา ซองแต่เช้าครับไปไปน้ำกันเด้อไปเบิ้งน้ำกัน ได้น้ำได้ท่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะครับ โอ้เขียวดีครับครับยอมรับอยู่ครับ เขียวดี นะครับ มาเบิ่งเทิงๆเป็นไดบัดนี้ครับโอ้ย พี่น้อง เขียวคัก คือเฮาบ่ได้เห็นอาทิตย์หนึ่งนี่ มันต่างเลยเนาะครับเนาะนี่ โอ้ เนี่ยครับ บอกเลยว่าถ้าเฮา นานๆมาทีหนึ่งนี่คืออาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งเทื่อหนึ่งนี่เฮาสิเห็นความต่างของเขานะครับ โอ้ยเขียวคักครับนี่งาม ครับ เบิ่งเด้อครับนี่เขาครับ เขาว่านเกือบตายแรงนะครับนี่นี่ เกิดกับขนาดห่างๆนะ มาเบิ่งได้ครับว่ากอมันเป็นไดครับนี่กอ กอเข่าพี่น้อง นะครับ กอเข่าพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งกอเข่าครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับนี่ นะครับ ข้าวเมื่อได้ฝนมาก็จะมี นะครับเขาก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเพิ่นได้น้ำเนาะ อ่ามีน้ำมีท่าก็มีความชุ่มชื้นนะครับเนาะ ความชุ่มชื้นที่นี่เขาก็ จะออกหากินแล้วเนาะวันนี้ อ่า ได้น้ำได้ท่าเพิ่นก็จะหากิน นะครับ นี้เราก็ จะได้กินปุ๋ยกินอะไรเราก็เอามาเสริมอีกทีหนึ่งเนาะมันว่าครับเนาะ โอ้ย น้องเลย เอามาเบิ้งได้ครับนี่ นี่พี่น้อง นี่คือการว่านห้างนะครับนี่การว่านห้างนี่ การแตกกอนี่นะครับเป็นบ่ครับ เนี่ย มันแตกกอสิครับ แตกกอสภาพนี้เลยนะครับ อืม โอ้ย นี่ครับ ในน้ำเวทาเดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งเข้ามาเบิ่งผลงานอีกทีหนึ่งได้ครับนี่ นะครับ นี่ข้อดีของการว่านห้างนะครับ บางนี้บางที่นี่เขามันงามเกินไปนะครับนี่ มันเขียวเกินไปมันก็เกิดโรคได้นะครับแต่ว่าข้อดีของการว่านห้างก็คือ มันบ่ได้เป็นหนักคือเขานะครับของเขานี่หนักเลยของเขามันบ่ได้เป็นหนักนะครับ อันนี้คือการว่านห้าง นะครับ นี่ครับ เขาเขียวแล้วก็ใบตั้งแข็งแรงดีครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นแปลงที่ผมบ้านเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับนี่ อืม มาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับนี่แปลงหนึ่ง แปลงนี้คือแปลงที่อยู่บนสุดเลยครับติดกับ อ่าให้อ้อยเพิ่นนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือเป็นแปลงทั้งเทิงเลยครับ ที่ผมมาถอนหญ้านะครับนี่ เอามาเบิ่ง นะครับนี่ เอามาเบิ่งกอเข่านะครับ น้ำก็กำลังพอมีนะครับนี่พอดีเลยครับเนาะ อืม นี่ นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะครับนี่ทั้งเทิงสุดเลยครับ ขนาดข้างบนนะครับนี่ข้างบน เขานี่มันยังเขียวงามเลยครับนี่นะครับ อ่าเขียวงาม เอ่อเฮา คิดว่าโอ้หน้าโน่นย่านมัน มีหญ้ามีหยังบ่มีนะครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดต่อเนื่องต่อเนื่องคือผมบ่ได้ใส่ยามาต่อเนื่องต่อเนื่องมา สามสี่ปีนะครับนี่พอเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่ หญ้ามันก็สิบ่ค่อยมีนะครับ พอเฮา เวลา เฮาเกี่ยวแล้วนะครับผมก็มาไถนะครับ ให้รถเขามาไถกบเฟี้ยงนะครับกบฟางนะครับมาไถกบฟาง ทีนี้ก็ มันก็จะไม่มีหญ้านะครับเพราะว่าพวกเม็ด วัชพืชเม็ดหญ้าเม็ดหยังมื้อนี้ มันก็สิถือจุลินทรีย์ย่อยสลายไปนำนะครับ แล้วดินมันจะร่วนข้างล่างมันจะร่วนซุย มันไม่แน่นนะครับ ถ้าเฮาใส่ยาเนี่ย อ่าที่เขาเจ้าเฮ็ดมาเนี่ยครับมันที่ ดินมันจะหน้าดินมันจะแน่นนะครับใต้ดินมันก็จะแน่นด้วยนะครับ แน่นที่นี่ก็ มันก็จะเชื้อจุลินทรีย์มันก็ติดตายสมมุติบอกว่าเนาะครับเนาะ อ่าทีนี้มันก็เฮ็ดให้ เวลา เม็ดหญ้าเม็ดหยางมันร่วงลงมามันก็บ่บ่บ่ตายบ่ย่อยสลายนะครับ มันก็เกิดทึบอีกคือเก่านะครับแต่นี่ของผมนี่ผมเฮ็ดมาแบบนี้มา สามสี่ปีต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับแฮ่งเฮ็ด โดนแฮ่งระบบพวกนี้แฮ่งบ่มีปัญหาครับ พวกหญ้าพวกหยัง ก็มีคือกันนะครับแต่ว่าหลายเราสามารถที่มาถอนได้ครับ โอ้นี่ครับมาเบิ่งได้ครับนี่ อ่า นี่คือหน้าโน่นนะครับ แล้วครับผมจะมาให้เบิ่ง ที่ผมตัดไว้นะครับนี่ อ่านี่ครับ นี่ที่ผมตัดไว้นะครับ เพื่อรองรับเวลา ฝนมันตกนะครับฝนก็มาตกให้จังหวะพอดี อันนี้มันจะมีหญ้าพวก เอ่อ กำลังออกดอกนะครับออกมานะครับนี่ ผมเอามาตัดนะครับนี่ นี่เอามาตัดไว้แค่บางส่วนนะครับนี่ ตัดไว้แค่บางส่วนแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับนี่นี่ นี่มันก็ขึ้นแล้วนะครับนี่เขาว่านปุ๋ยแล้วก็ อ่าว่านปุ๋ยแล้วเขามามาตัดนะครับเป็นบางส่วนนะครับ อ่ามันก็แท่งขึ้นมาเราสังเกตว่าเข่าขึ้นแต่ว่าหญ้าบ่ขึ้นเลยนะครับ อ่านี่ครับคือข้อดีของการตัดเข่านะครับ นี่ครับ ส่วนไหนที่ว่า อ่า หญ้ามันบ่หลายนะครับ เฮาก็ถอนเอาแล้วก็ เฮาบ่จำเป็นต้องไปตัดเพราะว่าเขาเฮามันห่างอยู่แล้วครับบ่ต้องว่ากลัวมันข้าวมันจะล้มเนาะ อ่าเราไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับครับ น้ำก็มีนะครับ นี่ ครับคือการหว่านห่าง มันก็ดีจังซี่นะครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าหว่านห่างกับทีมันแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับ